เราปรับแต่งอันนี้กันก่อนนะคะทุกคน missile ของเรานี่เองไป เราเพิ่มประสิทธิภาพ missile ให้แรงโอเค เราใส่ missile อันใหม่ไปเลยฟังใส่ missile ข้างเดียวไปก่อนนะคะทุกคน ไปค่ะทุกคนเรายังอยู่ที่ chapter ที่1นะคะทุกคนภารกิจแรกผ่านไปแล้ว อันนี้เป็นภารกิจที่2นะคะทุกคนเขาบอกว่าให้เราไปทำลายเสาอากาศนะจ๊ะ ไปกัน ไปค่ะทุกคน นี่ ตัวฟางอัปเกรด missile มาใหม่ด้วย
Commence mission.
เราก็ติดเทอร์โบมาแล้วด้วย
We've got a read on the target. Now's the time, 621.
ไปกัน ยิงแรงขึ้นเห็นไหม missile เราแบบว่าโห สามารถกางได้เป็นตัววีแบบนี้แล้วยิงคู่ออกไปอ่ะ แล้วก็หมุนลงเป้าหมายแบบนี้ ไป อ่ะ นั่นอ่ะ เราต้องลงไปข้างล่างนะคะทุกคน ไป 700 เอ๊ะ เจอศัตรู อ๋อ ยังไม่เจอ ยังไม่เจอ ขึ้นไปกัน ไป ศัตรูยิง
Must be the locals.
ต่อสู้กับหุ่นยนต์ด้วยกันเอง ยิงไป
That pilot's just a trainee on delivery duty, but don't let your guard down.
ยิง ไป นั่นแหละ ลบ โอ้ย มันก็เร็วนะ
I'll do the work. I've been training for this.
ยิง
His AC has reached breaking point.
ยิง ฟันประชิดตัว
Go for a direct hit.
ไปถอย ถอย
Damn it! I can't die like this!
ยิง ไป ถอย ยิง ไป ถอยก่อน ไอ้ระวัง มันก็ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเหมือนกันนะตัวเนี้ย
Ray Gun save this AC.
ระวัง
I can't fail this mission.
มันต้องปล่อย missile ออกมา ยิง ลบ โดน ยิง
Real work.
เทถอย
My training is paying off.
ถอย หาจังหวะ ยิง ระวัง มันจะตายแล้ว ไป มันจะตายแล้วทุกคนตัวนี้ ยิง โอ้ยตัวนี้แข็งแกร่งเหมือนกันนะคะทุกคน
I can't die to a merc who only kills for credits.
ระวัง ฟันไม่โดน โดนมันยิง มันตายแล้ว
I just
โอเคสำเร็จ
wanted to call sign
ไป 1ตัวแล้วนะคะทุกคน ไป
Enemy AC destroyed.
โอเค เราต้อง ขึ้น นะคะทุกคน
That's it for this job, 621. Return to base.
โอเค เราต้องเติมเลือดก่อน โอเค เอ๊ะ เหมือนเราเสร็จสิ้นภารกิจแล้วอะ ไอตัวเมื่อกี้เหรอ คือส่งสัญญาณ น่าจะใช่ แล้วเราก็ได้มา 73,000โอเค